มันตีกันเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
เสียงนะ
ปกติอ๋อ เวลานอนก็แบบนอนได้ดีมากนอนแบบ
แมวนอน
ถ้าวันไหนที่นอนดึกๆอ่ะ ลิ้นเขาจะยาวเป็นพิเศษ เสียงออกมา
แปลก
เออเหมือนแบบนอนได้ดีมากนอนแบบ
แมวนอน
ถ้าวันไหนที่นอนดึกๆอ่ะ ลิ้นเขาจะยาวเป็นพิเศษ เสียงออกมา
แปลก
เออเหมือนแบบเหมือน เหมือนน้องใกล้แล้ว
ๆอย่าเดี๋ยวนะทำไมถึงตั้งชื่อแมวชื่อเล่นว่าโมนเอ้ยชื่อในในบ้านเรียกว่าอะไรนะนินขนาย
นินขนาดเรียกว่าไอ้นิน
จริงๆเหรอ
เรียกว่าไอ้นิน
จริงๆแล้วชื่อนินขนายควรเป็นชื่อในวงการเหรอ และชื่อบ้านอยู่ว่าชื่อควรชื่อโมนิ
เหรอ ให้เขามีความลับ
ไม่รับนะอาจจะโดนนะหนูพูดนะ
ไม่ลับ น้องกำลังน่ารักกำลังซนเลย
หรอ
ตอนนี้เห็นอะไรกัดไปหมดเลย
ดื้อไหมเห็นแล้วอยากแบบขยำไหม
ดื้อมากอันนี้เป็นพันธุ์ที่ไม่ใช่เป็นพันธุ์ที่ตัวเองเลี้ยงปกติ
เอ้าอะไรอ่ะ
อ่า American Shorthair ใช่
หรอ
American Shorthair
เออนึกว่าแต่ตอนจริงนะ
อ๋อ British British เออ British British เรารู้ได้ไงอ่ะ อ๋อใช่ British
ช็อตกันไปช็อตกันมาวันวัน
British British
อ๋อวิติสก็เหมือนสมพร
อ่าใช่
อุ้ยมันจะต้องกลมมากแน่ๆตัว
หน้าเหรอ ตัว อยากให้น้องเขากลมอยู่น้องกินเก่งมาก
เออแต่วิติสจะแบบกลมๆแก้มใหญ่ๆจะแบบว่าใหญ่
ปัญหาคือน้องมันจะเก็บลิ้นตลอดเวลา
ๆหรอแล้วอินดี้ไหมอินดี้ไหมเป็นคนอินดี้ไหม
โอ้โหติดติดฉัน แบบติดเหมือนแตงเมอ่ะ